สมาคมสื่อมวลชนออนไลน์ The Press Online Association.
อาจารย์ป๊อบพระสีวลี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นำทีมศิลปินดาราสายบุญ สวัสดีปีใหม่สื่อ สานต่อภารกิจสังคมปี สี่ อาจารย์ป๊อบพระสีวลี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมศิลปินสายบุญ ฟิล กิติกร โฟมมอน และคอปเตอร์ เดินทางสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สื่อมวลชนและหน่วยงานต่างๆ ต่อเนื่องเป็นปีที่ สี่ เพื่อสานต่อภารกิจส่งเสริมจริยธรรมและสังคมพร้อมรายงานความคืบหน้าโครงการสร้างพระสีวลี เจ็ดสิบเจ็ด เมตร ที่บึงกาฬ ซึ่งดำเนินมา แปด ปี และแจ้งแผนงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีโครงการสำคัญคือการจัดสร้างองค์พญาทัตเทวราช นาคราชความสูง ห้า เมตร ประดิษฐานกลางบ่อน้ำพระพุทธมนต์ คณะศิลปินดาราสายบุญ เริ่มที่เดลินิวส์ มอบของที่ระลึกและสวัสดีปีใหม่
ในส่วนของปีนี้ก็แน่นอนครับเป้าหมายเราก็คือการจัดสร้างพระสีวลีพร้อมกับการจุติพญานาคคู่บุญบารมีพระสีวลีก็คือพญาทัตตะเทวราชนาคราชสร้างสูงประมาณห้าเมตรครับซึ่งอยู่ใจกลางบ่อน้ำพระพุทธมนต์ใหญ่ ในวิหารพระสีวลีสูงเจ็ดสิบเจ็ดเมตรนะครับเพื่อให้ประโยชน์กับประชาชนได้นำน้ำพุทธมนต์เนี้ยที่เรามีการอรรถกถาธรรมคือการสวดภาวนานะครับให้กับประชาชนที่เดินทางมาร่วมบุญนะครับก็จะเททองหล่อน่าจะปลายปีนะครับแต่ระหว่างนี้ก็จะเผยแพร่กิจกรรมตรงนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ อยู่ที่วัดป่าม่วงมีชัยตำบลหอคำอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬครับ นะฮะอยู่ที่บึงกาฬหนองคายนะครับก็น่าจะแล้วเสร็จนะครับเร็วๆนี้เพราะว่าตลอดระยะเวลา สี่ห้า ปีก็ขับเคลื่อนมาตลอดแต่ก็เป็นไปตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาเท่าที่เราทำได้ก็ต่อเนื่องมาตลอดกิจกรรมก็ตลอดนะครับก็เลยถือโอกาสวันนี้มากราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับท่านผู้บริหารทุกท่านเลยนะครับ ครับผม
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณการสนับสนุนข่าวสารต่อด้วยช่อง ห้า พบผู้บริหารฝ่ายข่าวและรายการ เพื่อกระชับสัมพันธ์และหารือแนวทางเผยแพร่กิจกรรมเพื่อสังคม
ในเรื่องโอกาสนะครับททบห้านะครับก้าวสู่ปีที่หกสิบแปดนะครับตอนนี้ก็คือครบรอบหกสิบเจ็ดปีใช่ไหมครับแล้วก็ปีนี้เป็นปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็ขอให้นะครับททบห้านะครับตลอดจนทีมงานผู้บริหารนะครับและบุคลากรทุกๆท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ขอให้ททบห้านะครับอยู่คู่ประชาชนแบบนี้ตลอดนานเท่านานครับ
อวยพรให้กับการสถาปนานะครับของก้าวสู่หกสิบแปดนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ก็คือหกสิบแปดปีครบรอบนะครับถือว่าขอให้ ผู้ชมนะครับที่เป็นที่รักของประชาชนได้มารับชมนะครับเผยแพร่สิ่งดีๆให้กับประชาชนแล้วก็ขอให้ผู้บริหารทุกท่านทีมงานทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญครับผม
สวัสดีค่ะฟูมอนและคอปเตอร์ใจสิงห์นะคะ เราวันนี้มีโอกาสได้มาที่ททบห้าก็อยากจะขออวยพรค่ะ ให้ทางททบห้าทั้งคณะผู้บริหารรวมถึงทีมงานทุกคน แล้วก็แฟนๆทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมรายการต่างๆของทางททบห้าเนี่ยมีความสุขในช่วงวาระปีใหม่นี้ รวมไปถึงวาระที่จะก้าวเข้าสู่ปีที่ หกสิบแปด ครบรอบ หกสิบแปด ปีของททบห้านะคะให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ มีทรัพย์สมบัติสามประการสมบัติทางกายสมบัติทางใจและสมบัติทางคลังขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
ช่วงบ่าย คณะศิลปินดาราสายบุญ พบกองบรรณาธิการข่าวสด ร่วมสวัสดีปีใหม่ มอบของที่ระลึก ขอบคุณการสนับสนุนและกระชับความร่วมมือ
ในปีนี้ก็เป็นปีที่สี่แล้วที่เดินทางมาพบท่านพี่ก็ขอบพระคุณมากนะ
อืม
ครับผมครับ
ครับที่นำเสนอข่าวดีๆของมูลนิธิพระศรีวลี
ครับ
แล้วก็ศิลปินดาราสายบุญทุกท่านที่ร่วมเดินทางมาโครงการหลักๆในปีนี้ของเรานะครับก็จะบอกว่าปีที่แล้วก่อนดีกว่านะปีแล้วก็กิจกรรมบุญทั้งทางโลกทางสังคมแล้ว
ครับ
ครับ
ก็ทางพระพุทธศาสนาเนี่ยเราก็ได้เดินทางไปทั่วประเทศสี่สิบสามวาระนะครับทั้งถวายพระองค์เล็กก็ดีองค์ใหญ่ก็ดีนะครับจนกระทั่งในปี
อืม ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนั่นก็คือการลงเสาฐานรากเรียบร้อยแล้วแล้วก็ปีนี้ก็เป็นข่าวดีที่มีโครงการจะขึ้นขนาด
อืม
ห้า เมตรไว้ใจกลางบ่อน้ำพระพุทธมนต์
อ่า ครับ
ของวิหารพระศรีวลีเลยนะครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับที่ได้รับการสนับสนุนเผยแพร่นะครับผมเชื่อว่าในเพจแพลตฟอร์มมูลนิธิก็ดีแล้วก็
อืม
YouTube ก็ดีก็ได้รับการสอดส่องดูแลแล้วก็เผยแพร่ตลอดนะครับอันนี้ก็ต้องขอบพระคุณ
ครับผม ยินดีครับผมครับผมขอบคุณพระคุณมากครับ
ครับ
ครับ
ผมครับ
ครับสวัสดีปีใหม่ครับผม
ครับผมครับสวัสดีปีใหม่ด้วยเช่นกันนะครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าทุกคนเลยนะครับผมครัับสวัสดีครับ
ครับผมครับ คร บผมครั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 บ
ปิดท้ายที่กระทรวงวัฒนธรรม เพื่อสวัสดีปีใหม่ และหารือพันธกิจส่งเสริมวัฒนธรรมศีลธรรม
นะครับวันนี้ถือโอกาสนะครับสวัสดีปีใหม่ผอสืบนะครับก็ขอให้ผอสืบนะครับและกระทรวงวัฒนธรรมนะครับตลอดจนทีมงานบุคลากรทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับก็ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกๆโปรเจกต์นะครับก็ขอให้กระทรวงวัฒนธรรมนะสร้างผลงานดีๆนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ให้แฟนๆนะครับสืบทอดกันต่อไปครับ
สวัสดีปีใหม่ด้วยครับ ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากก็ต้องขออวยพรด้วยครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณนะครับแล้วก็พี่
ขอบพระคุณครับ
ครับ
ป๊อบกับน้องฟิวนะครับ ขอให้สุขภาพ
ครับผม
ครับ
แข็งแรงเช่นเดียวกัน รวยความรัก
ครับ
รวยความสุขตลอดปีนะครับ แล้วก็ตลอดไปด้วยครับ
สา ส
คิดสิ่งใด
ครับ
าครับ
ให้สมกับปรารถนานะ
ผมครับ
แล้ว
ครับ
ครับ
ก็ขอพรศักดิ์สิทธิ์ของพระศิวลีครับ
ผมครับ
ช่วยดูแลปกป้องพวกเราด้วย
ครับ
ครับผมครับวันนี้มีนะครับ
ครับ
อ่า
ที่ระลึกนะครับมอบให้กับผอ
โอ้โห
อ่ามอบให้พี่
เป็นพระ
ขอบคุณมาก
ครับผม
ศิวลีนะครับปกป้อง
ครับ
อ่า
รักษาครับ
อ่า
ทุกปีเลยครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับพี่ป๊อบครับ
อันนี้ก็จะเป็นของปีหกแปดสำหรับ
อ่า
ใช่ครับ
อ่าเริ่มสร้าง ห้า เมตรนะครับในโครงการจัดสร้างสูง
อ๋อ
เจ็ดสิบเจ็ด เมตรที่วัดป่าม่วงมีชัย
เหมือนที่เราเคย
อืม
นะครับ
เคยมาบอกคราวที่แล้ว
ที่ที่ คราวที่แล้ว
แต่ว่า
ตอนนี้ก็จะเป็น
ที่บอกมา
ปีที่แล้วนี่ก็คือเสาลงครบหมดแล้ว
องค์สีแบบนี้ครับ ครับ
อ่า
สองร้อยสี่สิบสามต้น
นี่เป็นเฟสสองแล้วโอ
อ่าอันนี้ปีสอง
้
ถ้าเสร็จก็จะเป็นองค์ใหญ่อย่างนี้เลย
สวยมากเลยครับอืม
ครับ
นะครับโอเค
ขอบคุณทุกทุกท่านด้วยครับ ขอบคุณท่านสื่อมวลชนครับ
ครับฝากมูลนิธิด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคร
ขอบัคุณมากครับ
บขอบคุณครับขอบคุณครับ
คณะทำงาน ขอบคุณทุกหน่วยงานที่สนับสนุนภารกิจเพื่อสังคม หวังสร้างกำลังใจในการทำงานเพื่อส่วนรวม พร้อมอวยพรปีใหม่ สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด ให้สื่อมวลชน พันธมิตร และประชาชนชาวไทย ประสบสุข เจริญ สุขภาพแข็งแรง และสมปรารถนา
ติดตามข่าวสารได้ช่องทาง YouTube Facebook TikTok พิมพ์ค้นหา สมาคมสื่อมวลชนออนไลน์ ติดต่อ ไลน์ ไอ ดี พี โอ พี สองหนึ่งหนึ่งสองห้าหนึ่งเก้า ติดต่อสายด่วน ศูนย์หกสาม เจ็ดแปดเก้า หกเก้าสามห้า